สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาล2นะคะ ของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น สาระที่6นะคะ เกี่ยวกับ สถานบุคคลที่หนูควรรู้จักค่ะ
หนูรู้จัก
เราไปดูผังสาระการเรียนรู้ของสาระนี้กันดีกว่าค่ะ คุณครูต๊อดมี5วันมีเรื่องอะไรบ้าง
ของสาระการเรียนรู้นะคะของ
บุคคลที่หนู
บุคคล
ควรรู้จัก
ที่หนูควรรู้จักนะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือคุณครูของพวกเรานะคะสอง หมอพยาบาลและ หมอพยาบาลดูแลพวกหนูนะคะ สามก็คือแม่ครัว สี่อุปกรณ์ในอาชีพต่างๆนะคะ ห้าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดค่ะ
วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องที่1นะคะ ก็คือคุณครูของพวกเรานะคะ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าคุณครูของพวกเราเนี่ยค่ะ ทำหน้าที่อะไรบ้าง
คุณครูของพวกเรานะคะทำหน้าที่ในการ สอนนะคะแล้วก็
สอน
อบรมบ่มนิสัยนะคะก็คือผู้ที่สั่งสอนศิษย์ผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ลูกศิษย์นะคะด้วยเหตุนี้จึงเป็นบุคคลสำคัญที่คอยประสิทธิ์ประสาทนะคะวิชาความรู้อบรม สั่งสอนสร้างสรรค์พัฒนาภูมิปัญญานะคะและเป็นปูชนียบุคคลที่ควรได้รับการนอบน้อมเคารพจากศิษย์ทั้งปวงเลยค่ะ
คุณครูนะคะ เปรียบเสมือนแม่คนที่สองของนักเรียนนะคะ ที่คอยอบรมสั่งสอนนะคะ ให้นักเรียนมีความรู้นะคะ ที่สามารถนำไปประกอบอาชีพและก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาโรงเรียนนะคะ เรามาเรียนหนังสือกับคุณครูนะคะ ฉะนั้นเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนนะคะอนาคตเด็กๆจะได้มีความรู้แล้วก็ไปประกอบอาชีพที่เด็กๆอยากเป็นนะคะ บางคนก็อยากเป็นคุณครู บางคนก็อยากเป็นคุณหมอนะคะหรืออาจจะเป็นตำรวจพยาบาลนะคะ หากเด็กๆไม่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ไม่เชื่อฟังคุณครูนะคะ เด็กๆก็ทำไมคะคุณครูจอร์จ ก็ไม่สามารถ
ก็จะ
ไม่ได้มีความรู้ไปประกอบอาชีพที่เด็กๆอยากจะเป็นได้นะคะฉะนั้นนะคะ
ไม่มีความรู้นะคะใช่ค่ะ
เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ ไม่เกเรกับคุณพ่อคุณแม่และไม่เกเรต่อคุณครูนะคะ เวลาคุณครูสอนเด็กๆก็ทำกิจกรรมทุกๆครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะเรียน เกี่ยวกับเรื่องอะไร
เกี่ยวกับเรื่องใครเอ่ยสอนเด็กในโรงเรียน
จุดประสงค์นะคะ เด็กๆสามารถสังเกตลักษณะและบอกเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของอาชีพครูได้ค่ะ 2นะคะ เชื่อมโยงภาพสัญลักษณ์ สัญลักษณ์นะคะกับตัวอักษรในภาษาอังกฤษได้นะคะ เรามาดูคำสั่งนะคะเขาบอกให้เด็กๆเขียนตัวอักษรให้สัมพันธ์กับสัญลักษณ์และระบายสีภาพค่ะ ในภาพนะคะก็จะเป็นภาพคุณครูยืนอยู่นะคะและวันนี้นะคะให้เด็กๆสังเกตตัวอักษรภาษาอังกฤษด้านบนเลยค่ะตัว
ครู
T ใช่ไหมคะคุณครูจ๊อบตัวอะไร
ตัวที่
เต่านะคะก็คือเป็นสัญลักษณ์ของตัว
เต่า
T นะคะ แมวนะคะเป็นสัญลักษณ์ของตัว C นะคะแล้วก็
สี่
R นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของตัว หมูนะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของตัว R นะคะ
อา ร์
คำว่าครูภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะคุณครูจอร์จ
อ่านว่า teacher
teacher ในคำว่า teacher เด็กๆดูด้านล่างสิคะมันมีตัวอักษร3ตัวที่หายไป มีตัวอะไรบ้างคุณครูจอร์จใน3ตัวนี้ก็คือตัว T ตัว C ตัว R เนี่ยค่ะหายไปและ 3ตัวเนี่ยค่ะเราจะต้องเขียนในตำแหน่งไหนคะ
หายไป
เรามาดูช่องแรกคุณครูจอร์จ
อ่า
คำว่า teacher เราสะกดด้วยตัวอะไรขึ้นต้นคะ
อ่า teacher ก็คือตัว
มีรูปอะไรคะมีรูป
ตัวเต่าค่ะ
เต่าค่ะเป็นสัญลักษณ์ของตัว
ที่
T เราก็ใส่ตัว
ที
T ในช่องแรกได้เลยค่ะแล้วพอช่องที่2ที่หายไปแต่เขาให้สัญลักษณ์เป็นรูปอะไรคะ
แม
รูปแมวนะคะแมวก็เป็นสัญลักษณ์ของตัว
ว สี่
C นะคะแล้วก็ใส่ตัวอักษรก็คือ C นะคะในช่องว่างนี้ได้เลยค่ะช่องที่3หายไปแต่ก็ให้สัญลักษณ์เป็นตัวหนูมาหนูคือสัญลักษณ์ของตัวภาษาอังกฤษอะไรคะ
สี่ หนู อา
เราก็ใส่ตัว R นะคะเมื่อเราใส่ตัว T ตัว C ตัว R แล้วเราก็สามารถอ่านคำนี้ได้แล้วนะคะก็คือคำว่า
Teacher
teacher ที่แปลว่าคุณครูนะคะเมื่อเด็กๆทราบคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าคุณครูหรือ
ครู
teacher แล้วนะคะให้เด็กๆระบายสีคุณครูให้สวยงามตามจินตนาการ ของตัวเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อในวิชาวิทยาศาสตร์เลยค่ะ นี้นะคะวิทยาศาสตร์นะคะจะ เรียนเรื่องอะไรคะก็คือ
มือของเราทำอะไรได้บ้าง
ค่ะจุดประสงค์นะคะก็คือให้เด็กๆสังเกตสำรวจการออกแรงจากมือนะคะแล้วก็ทดลองลงความคิดเห็นอภิปรายเกี่ยวกับการออกแรงจากมือค่ะประสบการณ์สำคัญที่ได้นะคะก็คือการมีส่วนร่วมในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็การสืบเสาะหาความรู้ในแบบต่างๆและแผนภูมิอย่างง่าย
นะ
มาดูคำสั่งคุณครูจ๊อบว่าเป็นไงมีสอง
คำสั่งนะคะสองตอน
ตอนนะคะ
ตอนที่หนึ่งนะคะก็จะให้บอกเด็กๆให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นผลของการออกแรงนะคะ รูปที่หนึ่งเด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังกลิ้งดินน้ำมันอยู่นะคะ เด็กๆลองทำตามดูสิคะหยิบดินน้ำมันขึ้นมาแล้วทีนี้เด็กๆก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งดินน้ำมันลงบนพื้นสิคะพื้นเรียบๆนะคะแล้วมาดูว่าดินน้ำมันมันจะเปลี่ยนรูปไหม ดินน้ำมันยังคงเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมไหม หรือว่าดินน้ำมันมันจะเป็นแท่งยาวๆขึ้น เด็กๆสังเกตไหมคะ ถ้าเด็กๆเอามากลิ้งกลิ้งกลิ้งกับพื้นดินน้ำมันก็จะต้อง
เปลี่ยนรูปนะคะฉะนั้น
เปลี่ยนรูปนะคะเป็นแท่งยาวๆ
เราก็เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นดินน้ำมันเปลี่ยนรูปรูปแท่งยาวๆเลยค่ะเรามาดูช่องที่2เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ปั้นดินน้ำมันนะคะเพื่อนๆคิดว่า เด็กๆนะคะนำดินน้ำมันมาปั้นนะคะเด็กๆคิดว่าหลังจากเราปั้นดินน้ำมันแล้วนะคะดินน้ำมันยังอยู่ในรูปแบบเดิมเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าออกยังอยู่ในรูปแบบ อื่นที่เราสามารถที่เราปั้นได้ตามจินตนาการของเราคะ
ดินน้ำมันก็ต้องเปลี่ยนรูปนะคะ
หากดินน้ำมันเปลี่ยนรูปเด็กๆก็เอาเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมรูปดินน้ำมันที่ปั้นเป็นรูปหนูได้เลยนะคะเพราะดินน้ำมันที่เด็กๆเอามาปั้นแล้วค่ะดินน้ำมันก็ไม่สามารถอยู่ในรูปแบบเดิมได้นะคะจะต้องเปลี่ยนรูปไปตามที่เด็กๆปั้นนะคะเราไปดูตอนที่2กันดีกว่าค่ะเขาบอกว่า ให้เพื่อนๆคิดว่ามีมือของเรามีพลังงานหรือไม่ มือของเราเนี่ยค่ะสองข้างเนี่ยมีพลังงานหรือไม่ให้เด็กๆถูฝ่ามือตามจำนวนที่กำหนดและบันทึกข้อมูลโดยเขียนเครื่องหมายถูกในตารางนะคะ คุณครูจอร์จดูสิคะว่าทำอะไรบ้าง
เขาบอกนะคะ วิธีการทดลองนะคะ ให้เด็กๆชูมือขึ้นมาสองมือนะคะสองข้างเลย แล้วทีนี้ก็เอามาประกบกันนะคะ มาประกบกัน เสร็จแล้วให้เด็กๆเนี่ยถูมือไปมาแบบนี้
5 ครั้ง
จำนวน 5 ครั้งนะคะ
ครั้งที่ 1 5ครั้งก่อนพร้อมๆกันนะคะ
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5เด็กๆมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เด็กๆจะร้อนไหมคะในฝ่ามือของเด็กๆมีร้อนไหมหรือว่าไม่ร้อน
ร้อนหรือไม่ร้อน แต่คุณครูทำได้นะคะ1 2 3 4 5คุณครูไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ
คุณครูไม่รู้สึกร้อนเหมือนกันค่ะ
ฉะนั้นนะคะถ้าเด็กๆไม่รู้สึกร้อนเหมือนกับคุณครูเด็กๆก็เอาเครื่องขีดเครื่องหมายถูกในช่องที่ว่าไม่ร้อนนะคะเรามาดู อันที่2เขาบอกว่าให้ถูมากกว่า10 ครั้งขึ้นไปฉะนั้นเราเอาสักกี่ครั้งดีคุณครูจ๊ะ
10 ครั้ง 15ก็ได้ค่ะ15
15นะคะพร้อมกันนะคะ
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ
คุณครูเพ้รู้สึกว่ามันอุ่นๆแล้วก็ร้อนขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณครูจ๊อมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
มันก็อุ่นๆร้อนๆนะคะ
แสดงว่าร้อนกว่า อันที่เราถู5ครั้งนะคะฉะนั้นนะคะเราก็ใส่เครื่องหมายถูกในช่องที่ร้อนได้เลยค่ะเป็นอันทำกิจกรรมเสร็จสมบูรณ์นะคะ
เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราให้คุณครูแพรคุณครูจ๊อให้เด็กๆทำใน กิจกรรมนะคะทั้งสองวิชานี้ให้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ส่งคุณครูใน ไลน์กลุ่มนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะวันนี้คุณครูแพรและคุณครูจ๊อก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ